มีเงิน 10 ล้านสามารถเกษียณได้จริงไหม ทำไมบางคนบอกว่าพอใช้ แต่บางคนบอกไม่พอใช้ แล้วต้องมีเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้อย่างพอดี ดูคลิปนี้จบคุณจะหาจุดสมดุลของแผนเกษียณได้แน่นอนครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหน โลกแห่งการทำงานจะก้าวหน้าไปเท่าไหร่ แต่หนึ่งทักษะที่ยังคงความสำคัญอยู่เสมอ คือทักษะแห่งการนำเสนอ แต่คนทำงานไม่น้อยกลับเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ไม่มีความมั่นใจถ่ายทอดเรื่องราวไม่ได้ตามที่ต้องการ การเล่าเรื่องไม่น่าดึงดูด หากคุณเป็นหัวหน้างานเป็นทีมลีดหรือเป็นผู้นำองค์กรที่ต้องการจะพัฒนาทักษะแห่งการเล่าเรื่องให้ตรงใจผู้ฟังนะครับ มาร่วมเรียนรู้ทักษะนี้ไปกับผมรวิศ หาญอุตสาหะในคอร์ส Business Storytelling for Leaders เพิ่มคุณค่าให้เรื่องเล่าด้วยศาสตร์แห่งการเล่าเรื่องแบบ On-site รุ่น 2 สามารถสมัครและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ missiontothemoon.co หรือ Line Official @missiontothemoon
ฉันเชื่อว่าหลายคนที่ไม่เคยวางแผนเกษียณมาก่อนอาจจะคิดว่าเงิน 10 ล้านมันดูเยอะแล้วก็เพียงพอต่อการเกษียณอายุการทำงานของเราแล้วไปใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขซึ่งบอกได้เลยครับว่ามันทั้งจริงและไม่จริงครับสำหรับคนที่จริงเนี่ยก็เพราะว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ต้องการอะไรมากมายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับอยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพต่ำก็อาจจะเพียงพอครับแต่สำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์เต็มที่กับชีวิตเลือกสิ่งดีๆให้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเมืองที่อยู่ที่พักอาศัยยานพาหนะชอบท่องเที่ยวทานอาหารดีๆและบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็มีแผนที่อยากจะใช้ชีวิตเต็มที่แบบนี้นะครับเงินจำนวน10ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอครับแล้วคำว่าพอของแต่ละคนเนี่ยมันคือเท่าไหร่เริ่มสงสัยกันบ้างแล้วใช่ไหมครับวันนี้ฉัดจะมาแชร์วิธีคำนวณแบบง่ายๆว่าตอนเกษียณเนี่ยเราควรจะมีเงินเท่าไหร่เพื่อให้เพียงพอต่อไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนกันครับดูจบเนี่ยเอาไปคำนวณเองได้อย่างแน่นอนครับไปดูกันเลยอันดับแรกครับคุณผู้ฟังลองหากระดาษหรือว่าจะเอา iPad ขึ้นมาแล้วก็เปิด Keynote ก็ได้นะครับจากนั้นให้ลากเส้นแนวนอนยาวแล้วก็ขีดแบ่งกึ่งกลางนะครับ1เส้นเล็กๆแล้วขีดเป็นแนวตั้งปิดทั้งหัวและท้ายเอาไว้นะครับก็จะได้รูปในลักษณะนี้กันแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้ใส่อายุปัจจุบันของเรานะครับเอาไว้ที่ด้านหน้าสุดตรงกลางเนี่ยเป็นอายุที่เราจะเกษียณครับและท้ายสุดเนี่ยเป็นอายุที่คาดว่าเราเนี่ยจะอยู่ถึงตรงนี้เนี่ยก็อาจจะอ้างอิงจากปู่ย่าตายายของเราได้นะครับว่าอายุขัยเฉลี่ยของพวกท่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็อาจจะอยู่ที่ประมาณนั้นครับแต่ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันนะครับมนุษย์เราเนี่ยก็อาจจะมีอายุขัยที่ยาวนานขึ้นได้ครับทีนี้ครับฉันจะให้แต่ละคนเนี่ยลอง list รายการค่าใช้จ่ายต่างๆที่คิดว่าจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตครับถ้าใครคิดไม่ออกนะครับสามารถอ้างอิงจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้เลยครับเช่นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับก็จะมีค่าอาหารค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่าเดินทางเป็นต้นนะครับค่าไลฟ์สไตล์นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าท่องเที่ยวค่าช้อปปิ้ง ค่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าทำบุญช่วยเหลือสังคมก็ได้นะครับ และอันที่3เนี่ยเป็นเรื่องค่ารักษาพยาบาลครับ ในความเป็นจริงนะครับ รายการที่ต้องใช้จ่ายเนี่ยมันจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยนะครับ แต่ฉัตรจะขอเขียนแบบรวบรัดง่ายๆนะครับ เป็น 3 เรื่องดังนี้ครับ ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่จำเป็นนะครับ ค่าไลฟ์สไตล์ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลครับ เริ่มกันที่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ ฉัตรยกตัวอย่างคิดแค่ค่าอาหารนะครับ สมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าอาหารวันละ 300 บาท เราก็เอา 300 เนี่ยมาคูณกับ 30 วัน คูณ 12 เดือนนะครับ ก็จะเท่ากับ 108,000 บาท จากนั้นเนี่ยเอา 108,000 บาทนะครับ คูณกับช่วงเวลาของอายุเกษียณของเราถึงอายุที่คาดว่าจะอยู่ถึงนะครับ ในตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นระยะเวลา 45 ปีนะครับ ก็จะได้ 108,000 บาทเนี่ยเอาคูณกับ 45 ปีนะครับ จะเท่ากับ 4,860,000 บาทนั่นเอง คือค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารของเรา ต่อมาครับมาดูไลฟ์สไตล์ของเรากันบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ ค่าช้อปปิ้งบวกค่าท่องเที่ยวครับ ในที่นี้เนี่ยเราอาจจะใช้ที่ 5,000 บาทต่อเดือน วิธีคำนวณก็เอามาแทนค่ากันเลยครับ ก็คือเอา 5,000 ต่อเดือนนะครับ มาคูณ 12 เดือน แล้วก็คูณ 45 ปีครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินประมาณ 2,700,000 บาทนะครับ และสุดท้ายครับ ค่ารักษาพยาบาล ถ้าคนที่ไม่ได้ทำประกันสุขภาพไว้นะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องลุ้นว่าพอแก่ตัวขึ้นเนี่ยจะเจอโรคอะไรไหม แล้วค่ารักษาเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับ บางโรคเนี่ยถ้าเรารักษาโดยใช้ยาพุ่งเป้าเพื่อรักษาแบบเจาะจงให้หายเนี่ยเข็มหนึ่งก็หลักแสนนะครับ กว่าจะรักษาจนจบเนี่ยก็ปาไปหลายล้านครับ อันนี้ยกเคสตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ทีนี้ครับถ้าใครทำประกันสุขภาพไว้เนี่ยพออายุเยอะขึ้นเบี้ยประกันมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยถูกต้องไหมครับ จึงคำนวณเฉลี่ยคร่าวๆที่ปีละ 100,000 บาทครับ ก็แทนสูตรได้เลยนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็เอา 100,000 บาทนะครับมาคูณ 45 ปีก็จะได้ตัวเลข 4,500,000 บาทนั่นเอง ทีนี้ครับเมื่อเราได้ยอดรวมแล้วในแต่ละลิตรนะครับ เราก็เอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกัน ในตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะได้ที่ 12,60,000 บาทครับ แต่ตัวเลขนี้เนี่ยยังไม่รวมอัตราเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ที่ปีละประมาณ 3% นะครับ ทำให้มูลค่าที่แท้จริงของตัวเลขนี้เนี่ยมันลดลงนะครับ หรือความหมายก็คือเมื่อถึงเวลาเกษียณจริงๆ เราต้องหาเงินมาเยอะกว่านี้ครับ เพื่อให้มูลค่ามันเท่ากับตัวเลขนี้ในปัจจุบัน ทีนี้ครับลองเอาตัวเลขนี้ไปหารกับช่วงเวลาปัจจุบันจนถึงตอนเกษียณดูครับ ก็คือเอา 40 ลบ 26 ครับ ก็จะเท่ากับ 14 ก็เอา 12,60,000 เนี่ยหาร 14 นะครับ จะเท่ากับ 861,428 บาทต่อปีครับ อันนี้คือตัวเลขที่เราต้องเก็บต่อปีเพื่อให้เกษียณได้ตามเป้านะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่พอบางคนคิดได้แบบนี้เนี่ย แล้วก็ตะลึงไปเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันดูเยอะเกินไปเนี่ย เราจะแก้ไขอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายเกษียณได้โดยไม่ลำบากเกินไป มีวิธีแก้ครับ อันแรกเลยเนี่ยถ้าระยะเวลาเกษียณของเราเนี่ยมันใกล้เกินไปนะครับทำให้ต้องลำบากเก็บเงิน เราสามารถเลื่อนระยะเวลาให้ออกไปได้อีกครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับตั้งไว้ที่อายุ 40 เราก็จะเกษียณใช่ไหมครับ ถ้าตัวเลขเนี่ยมันเยอะเกินไปเราอาจจะขยับไปเป็นที่ 50 ปี 60 ปีก็ได้ครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง 2ครับถ้า list รายการค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไปนะครับ เช่นในหมวดของค่าไลฟ์สไตล์นะครับเราก็อาจจะปรับมันลดลง หรือตั้งช่วงเวลาที่จะให้รางวัลตัวเองเนี่ยเป็นปีละครั้ง2ครั้ง เพื่อให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมันไม่บานปลาย แล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายที่จำเป็นได้ตามแผนเกษียณนั่นเองครับ เรื่องนี้ครับจึงเป็นที่มาของการลงทุนเร็วแล้วยิ่งได้เปรียบด้วยครับ ก็เหมือนการที่เรารู้ปลายทางว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วถ้าเราเริ่มเก็บได้ไวนะครับ เราก็จะเก็บทีละน้อยๆ แต่มีเวลานานที่จะไปถึงเป้าหมายครับ แต่ถ้าเรามีระยะเวลาที่สั้นนะครับ การเก็บเงินก็จะต้องเก็บเงินก้อนใหญ่ขึ้น อาจจะทำให้สภาพคล่องของเราเนี่ยมันแน่นเกินไปก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังนะครับจะนำวิธีนี้ไปคำนวณแล้วก็วางแผนเกษียณของตัวเองกันได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าแผนเกษียณของเราเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณไหน จะได้ไปวางแผนเรื่องอื่นๆต่อกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แผนเกษียณของแต่ละคนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club ราคาเริ่มต้น 50 บาท สิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิก กดสมัครอ่านรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต